เรือนจำกลางระยองเป็นหน่วยงานของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2547 บนเนื้อที่กว่า 2,038 ไร่ มีพื้นที่ภายในเรือนจำ 78 ไร่ มีพื้นที่ภายนอกกำแพงเรือนจำ 299 ไร่ 1 งาน แบ่งออกเป็น 10 แดน ได้แก่แดน 10 ศุลกรรมปรุงอาหาร แดน 9 สถานพยาบาล แดน 8 แดนควบคุมพิเศษ แดน 7 แดนแรกรับ แดน 6 Super Maximum Security แดน 5 แดนพัฒนาพฤตินิสัย แดน 4 การศึกษาและพัฒนาจิตใจ แดน 3 ควบคุมผู้ต้องขังหญิง แดน 2 แดนกักโรค แดน 1 ร้านค้าสงเคราะห์ผู้ต้องขัง และกองงานช่างเรือนจำ และมีศูนย์เตรียมความพร้อมก่อนปล่อย คือเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว เรือนจำกลางระยอง บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่ทันสมัย ก้าวสู่ความเป็นเลิศในด้านการควบคุมแก้ไขผู้ต้องขัง และการพัฒนาบุคลากร โดยมีพันธกิจคือ เราจะทำทุกวิธีเพื่อคืนคุณดีสู่สังคม ภารกิจหลักของเรือนจำกลางระยองคือ เรือนจำความมั่นคงสูงสุด Super Maximum Security เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว เรือนจำพิเศษระยอง สถานกักขังจังหวัดระยอง เรือนจำต้นแบบโครงการกำลังใจ และเรือนจำโครงสร้างเบาเขาไม้แก้ว การรับตัวผู้ต้องขังเข้าควบคุมภายในเรือนจำกลางระยอง หลังจากตรวจค้นสัมภาระผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ร่างกาย และได้รับการตรวจสภาพร่างกายจากพยาบาลเรือนจำพร้อมสแกนลายนิ้วมือ เพื่อบันทึกข้อมูลลงในระบบทะเบียนประวัติผู้ต้องขังก่อนนำตัวไปคุมขังตามกระบวนการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ ฝ่ายควบคุมแดน 2 หลังเสร็จสิ้นมาตรการกักโรค พยาบาลเรือนจำจะดำเนินการตรวจอาการและประเมินสภาพร่างกาย เพื่อจำแนกย้ายผู้ต้องขังที่ผ่านการเฝ้าระวังตามมาตรการไปควบคุมที่ฝ่ายควบคุมแดน 7 เพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตภายใต้กฎระเบียบของเรือนจำตามหลักสูตรปฐมนิเทศผู้ต้องขังเข้าใหม่เป็นเวลา 45 วัน หลังจากนั้นจะเข้ารับการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังเพื่อฝึกวิชาชีพ ส่วนผู้ต้องขังที่มีกำหนดโทษเกิน 15 ปี จะถูกย้ายการควบคุมไปยังฝ่ายควบคุมแดน 5 เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาพฤตินิสัย สำหรับแดนความมั่นคงสูงสุด หรือแดน 6 Super Maximum Security มีหน้าที่ภารกิจหลักในด้านการรับย้ายผู้ต้องขังคดียาเสพติดรายใหญ่ หรือผู้ร้ายรายสำคัญ และรับย้ายผู้ต้องขัง ที่ยากต่อการปกครอง กระทำตนเป็นผู้มีอิทธิพล ซึ่งหลังจากการทำประเมินพฤติกรรมแล้ว จึงจะได้รับการคัดย้ายไปยังแดนรอง หรือฝ่ายควบคุมแดน 8 เพื่อฝึกระเบียบวินัยอย่างเข้มข้น 4 หลักสูตร ตามมาตรการแดนควบคุมพิเศษ ภารกิจหลักของแดนรองเป็นแดนควบคุมพิเศษ มีภารกิจหลักคือ การฝึกระเบียบวินัยผู้ต้องขังที่ประพฤติผิดกฎระเบียบของทางเรือนจำ รวมถึงรับย้ายผู้ต้องขังพฤติการจากเรือนจำอื่น ตามคำสั่งของกรมราชทัณฑ์ซึ่งภารกิจการฝึกจะมุ่งเน้นในเรื่องการฝึกระเบียบวินัยแบบเข้มข้น เพื่อปรับเปลี่ยนแนวคิดและทัศนคติของผู้ต้องขังให้เป็นไปตามระเบียบของเรือนจำ ซึ่งโปรแกรมการฝึกวินัยที่เรือนจำกลางระยองกำหนดขึ้นนั้น เป็นแผนการฝึกแบบบูรณาการ ที่มีการฝึกอย่างเข้มข้น ครบถ้วน และมีการเสริมสร้างความรู้ในด้านการฝึกทักษะเสริมอื่นๆเข้าไปด้วย รวมถึงความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งมาตรการฝึกวินัย มีกำหนดระยะเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือน 4 ฐานการฝึกประกอบด้วย ฐานฝึกละลายพฤติกรรม การฝึกบุคคลท่ามือเปล่า การเดินสวนสนาม การฝึกทักษะเสริม และฐานอบรมศาสนบำบัด ปัจจุบันมีภารกิจหลักอีกหน้าที่หนึ่ง คือเป็นแดนจิตอาสาราชทัณฑ์ตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ที่ดำเนินงานร่วมกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานอีกด้วย นอกจากภารกิจหลักด้านการควบคุมแล้ว ยังมีอีกหนึ่งภารกิจให้กับสังคมเป็นที่ประจักษ์ต่อบุคคลภายนอก ที่เข้าตรวจเยี่ยมกิจการภายในเรือนจำกลางระยอง คือการฝึกผู้ต้องขังชุดแสดงโชว์ โดยการคัดเลือกผู้ต้องขังที่มีความรักในการฝึกระเบียบวินัย ให้ปฏิบัติหน้าที่โชว์การฝึกทักษะเสริม การแสดงแฟนซีดิว การแสดงเดินแปรขบวนรูปแบบ marching การแสดงการบริหารร่างกายประกอบเพลง นอกจากนี้ยังมีการตั้งกองงานปีสกอตระยอง Behind Bars Symphony Band ภายใต้วงดนตรีสากล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องราชทัณฑ์โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการฝึกวิชาชีพทางด้านดนตรี เพื่อมุ่งเน้นให้สังคมรวมถึงหน่วยงานภายนอก เปิดใจยอมรับในตัวผู้ต้องขังและผู้พ้นโทษมากยิ่งขึ้น เป็นการสร้างเสริมอาชีพ ให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ที่จะออกไปประกอบอาชีพทางด้านดนตรีได้อย่างมีคุณภาพ อีกกิจกรรมหลักของทางเรือนจำกลางระยอง คือกิจกรรมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 องค์ประธานที่ปรึกษาโครงการ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา องค์ประธานโครงการ โดยปัจจุบันได้น้อมนำโครงการมาฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้ต้องราชทัณฑ์เป็นประโยชน์ในด้านการสร้างคุณค่าให้กับตนเองและสังคม เรือนจำกลางระยอง ยังได้ดำเนินโครงการห้องสมุดพร้อมปัญญา ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญา เรือนจำกลางระยอง เป็นแห่งที่ 24 เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2563 ภายในแดนการศึกษาและพัฒนาจิตใจ เพื่อเป็นแหล่งการศึกษาและสร้างทักษะความรู้ให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ระดับผู้ไม่รู้หนังสือจนถึงปริญญาตรี และมีการอบรมด้านศาสนาให้กับผู้ต้องขังศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม และศาสนาอื่นๆ อย่างสม่ำเสมออีกด้วย อีกกิจกรรมที่สร้างกำลังใจแก่ผู้ต้องขัง คือกิจกรรม Tobenumberone ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทางเรือนจำกลางระยอง น้อมนำมาใช้ในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้แนวคิดปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ไขปัญหา พัฒนา EQ ทั้งการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม เช่น กิจกรรมสวนสนาม และกิจกรรม10ท่าพญายม ซึ่งเรือนจำกลางระยอง ได้มีการส่งตัวแทนเข้าร่วมประกวด จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งสองประเภทอีกด้วย ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจแล้ว ยังส่งผลให้เกิดความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายและจิตใจแก่ผู้ต้องขังด้วย นอกจากนี้ยังมีการน้อมนำแนวทาง โครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าภัทรกิติยาภา เป็นแนวทางในการเริ่มสร้างภาวะจิตใจให้เข้มแข็ง ลดการกระทำความผิดซ้ำ เกิดมุมมองความเข้าใจ สร้างความยอมรับจากสังคมภายนอก เป็นการเตรียมความพร้อมในการคืนคนดีสู่สังคม สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ภายหลังพ้นโทษจากการฝึกอาชีพ เช่น การปักมุก การปั้นน้ำตาล การปั้นขี้เลื่อย การทำเบเกอรี่ ช่างเสริมสวย และการทำเครื่องดื่มเป็นต้น เรือนจำกลางระยองได้ดำเนินงานตามข้อกำหนดสหประชาชาติ ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิง และมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิง หรือข้อกำหนดกรุงเทพ Bangkok Rules อีกทั้งยังมุ่งเน้นการขับเคลื่อนการนำข้อกำหนดแมนเดลา Mandela Rules ซึ่งเป็นข้อกำหนดขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง สู่การปฏิบัติตามมาตรฐานการดูแลผู้ต้องขัง ด้วยการเคารพสิทธิมนุษยชน และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียม หลังการแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย โดยผู้ต้องขังจะถูกส่งไปยังเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว เพื่อเรียนตามศาสตร์พระราชา 4 ฐาน ประกอบด้วย ฐานปศุสัตว์และประมงน้ำจืด ฐานสาธิตเกษตรอินทรีย์ ฐานผักปลอดสารพิษ และฐานเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีหนึ่งไร่ข้างบ้าน พร้อมการฝึกวินัยแบบเข้มข้นเป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว ได้นำผู้ต้องขังออกฝึกวิชาชีพในสถานประกอบการภายนอก เช่นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง เพื่อพัฒนาต่อยอดทักษะความรู้ด้านวิชาชีพ พร้อมทั้งได้ดำเนินการจัดทำนวัตกรรมโครงการเปลี่ยนเรือนจำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว เพื่อให้ผู้ต้องขังทุกคนได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเอง ให้สังคมภายนอกได้รับรู้ และเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่พ้นโทษได้สัมผัสกับการใช้ชีวิต ร่วมกับบุคคลภายนอกเสมือนจริง สามารถเพิ่มพูนทักษะความรู้ที่ผู้ต้องขังได้รับ และนำไปปรับใช้ประกอบอาชีพที่สุจริต เลี้ยงตนเองและครอบครัวภายหลังพ้นโทษ